สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับผม OverLose นะครับกับเกม Seven Knights สอง นะครับวันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีหรือเทคนิคต่างๆในการลงดัน raid แปดนะครับในระดับชั้น สิบห้า นะครับรวมถึงตัวละครแล้วก็ mastery ด้วยนะว่าผมใช้ตัวอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยครับทุกคน ตัวละครนะครับที่ผมใช้ลง raid แปดนะครับผมจะใช้ตัวละครทั้งหมดแปดตัวนะครับก็คือเชนะครับราเชลครับคริสครับรูดี้ครับแล้วก็คารินนะครับเซเลน่าครับหมิงครับแล้วก็มิดเวลเวตนะครับตัวที่ผมใช้ในการรีด damage ก็คือมิดเวลเวตนะครับส่วนคิดคาราเชลนะครับเอาไว้ใช้ลดเกราะนะครับแล้วก็เอาไว้เร่ง damage ของมิดเวลด้วยนะเพราะว่าคิดมี buff เพิ่มอัตราการคีนะครับส่วนรูดี้ครับเอาไว้เปิดโล่รับ skill บอสนะครับส่วนหมิงเอาไว้ขัดบอสนะครับแล้วก็เซเรน่านะครับเอาไว้เร่ง skill active ธรรมดานะเพื่อให้รูดี้เปิดโล่ได้บ่อยๆนะครับส่วนคารินครับเราต้องใช้กันอยู่แล้วครับเป็นตำแหน่ง heal แล้วก็กันพลาดด้วยครับเอาไว้ชุบส่วนเชนะครับโอ้จำเป็นมากๆเลยครับถ้าไม่มีเช ulti ไม่ทันแน่นอนครับเป็นตัวเร่ง ulti ที่ดีที่สุดแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูเนี่ยว่าผมใช้ item อะไรกันบ้างทั้งแปดตัวละครนะครับ อุปกรณ์ทั้งแปดตัวละครนะครับผมจะใช้รูดี้เนี่ยเป็นเซตป้องกันผสมเซตบล็อกนะครับมิดเวลเวทจะใช้เป็นเซต cri นะครับส่วนคริสนะครับผมจะใส่เป็นเซตเพิ่มเลเวลครับส่วนมิงนะครับผมใส่ ตามมีตามเกิดนะครับก็ถ้าเกิดว่ามีเซตอะไรก็ใส่เซตนั้นนะครับถ้าเกิดว่ามี cri ก็ใส่ cri ถ้ามีเลือดก็ใส่เลือดนะครับมีเซตอะไรก็ใส่ตามนั้นเลยนะครับส่วนราเชลนะครับใส่เป็นเซตโจมตีเนี่ยเพื่อให้เขาใช้ skill เผาได้แรงขึ้นนะครับ ส่วนเซเลน่านะครับผมจะใส่เป็นเซตลด cooldown นะจริงๆเซเลน่าใส่เซตเพิ่มเลเวลหรือเซตเลือดก็ได้นะครับเพราะว่าจะทำทำยังไงก็ได้นะครับให้เขาไม่ตายนะครับส่วนเชนะครับทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับเซตเพิ่มเลเวลชัวร์ๆอยู่แล้วครับส่วนคารินนะครับเซตลด cooldown เลย work ที่สุดแล้วครับสำหรับเซตนี้ส่วนประดับนะครับถ้าเป็นประดับฟ้าผมจะใส่เป็นเซตลดความเสียหายนะครับผมจะพยายามใส่ประดับที่ทำให้ตัวละครผมไม่ตายนะครับประดับหลักๆผมจะเน้นแค่สี่ตัวละครนะครับของคือราเชลนะครับ ก็คือราเชลอ่ะผมจะใส่เป็นเซตอะไรก็ได้ครับที่เพิ่ม damage เช่นตีคีแล้วเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มความเสียหายนะครับแล้วก็คริสครับคิดผมก็จะใส่อะไรก็ได้นะครับที่เพิ่ม damage หากผมมีนะครับแต่ในกรณีที่ไม่มีก็ใส่เป็นเซตอะไรก็ได้ที่ทำให้คริสอึดไว้นะครับ มิดเวลเวทเนี่ยผมก็จะใส่เป็นเซตที่เพิ่มพลังโจมตีนะครับเพื่อจะรีด damage ได้เยอะๆนะครับ ส่วนรูดี้นะครับผมก็จะใส่อะไรก็ได้ที่ทำให้อึดๆเช่น หูป้องกันนะครับกับแหวนลดความเสียหายที่ผมใส่ตอนนี้นะครับก็สามารถทำให้รูดี้ยืนได้อึดมากๆแล้วครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงนะผมแนะนำให้ใช้เป็นเชฮันบกที่ผมใช้เป็นเชฮันบกเพราะว่าหนึ่งครับเขาลดพลังป้องกันของบอสใน raid นะครับ ระดับสี่แล้วก็แปดคนทั้งสี่ทั้งแปดคนเลยนะครับช่วยได้เยอะนะครับเพราะว่าบอสตัวเนี้ยในกรณีที่เราไม่มีราเชลหรือคริสเลยนะครับสักตัวเลยถ้าไม่มี skill ลดพลังป้องกันผมบอกเลยครับ ต่อให้เป็นโคเซตก็เถอะยิงไม่เข้าแน่นอนครับจากยิงเป็นล้านเป็นแสนแปดแสนเก้าแสนอะไรเงี้ย ยิงหลักหมื่นก็มีนะครับยิงหลักแสนก็มีนะครับคือแบบยิงเบามากต้องมีตัวลดเกราะบอสนะครับอย่างเช่นคริสนะครับหรือราเชลก็ได้นะครับสักตัวหนึ่งเดี๋ยวเราไปดู mastery ที่ผมใช้นะว่าผมใช้ mastery อะไรนะครับ mastery ที่ผมใช้นะครับผมจะใช้เป็น mastery สายโจมตีล้วนนะครับโดยเฉพาะเลเวลยี่สิบห้ากับเลเวลห้าสิบนะครับอันนี้จำเป็นมากเลยครับเพราะว่าเลเวลยี่สิบห้านะที่ผมเลือกไปข้างบนเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับผมเล่นมิดเวลนะครับเป็นหลักแล้วก็มีราเชลด้วยแล้วก็มีคริสใช่ไหมสาม damage หลักของผมนะครับแต่ว่าราเชลกับมิดเวลเขาเป็นสายโจมตีนะครับผมเลยเลือกเป็นเพิ่มพลังโจมตีครับของประเภทโจมตีนะครับ แต่หากใครใช้โคเซตใช้คริสนะครับแล้วก็ใช้ราเชลผมแนะนำให้เลือกเป็นเพิ่มพลังโจมตีพิสัยไกลนะครับแต่ในกรณีที่ใครเล่นเดลโลนเล่นโคเซตด้วยนะครับแล้วก็เล่นราเชลแล้วก็เล่นคริสอะไรประมาณนี้นะครับผมแนะนำให้เลือกอันสุดท้ายนะครับก็คือเพิ่มพลังโจมตีของพันธมิตรทั้งหมดเลยเพราะว่าจะได้ช่วยกันทำ damage นะครับ ส่วนเลเวลห้าสิบนะครับอันนี้จำเป็นมากๆนะครับก็คือการโจมตีความเสียหายเดียวนะครับแนะนำให้เลือกอันบนสุดอย่างเดียวนะครับอย่าเลือกหมู่หรืออย่าเลือกอันสุดท้ายนะครับที่เพิ่มความเสียหายของพันธมิตรทั้งหมดผมว่าไม่คุ้มนะครับให้เลือกเพิ่มความเสียหายของการโจมตีเดี่ยวอย่างเดียวนะครับคุ้มสุดแล้ว แล้วก็เลเวลหกสิบห้านะครับถ้าเราเลือกเป็นสถานะเข้าเป้านะครับราเชลเขาจะปล่อยเผาได้แบบติดต่อกันมากครับจะติดสถานะเผาอย่างน้อยก็สาม stack สี่ stack อะได้เห็นแน่นอนครับอย่างน้อยก็สามมาชัวร์ๆเลยครับเพราะว่าในกรณีที่ราเชลติดเผาใช่ไหมเขาจะ burn เลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับราเชลก็จะทำ damage ได้ดีขึ้นนะครับอันนี้นะครับคือ mastery ที่ผมใช้ในการลงดัน raid แปดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเทคนิคการลงและวิธีการลง raid แปดชั้นสิบห้านะครับว่าลงยังไงบ้างและหลบ skill เป็นยังไงบ้างนะทุกคนไปรับชมกันได้เลยครับ หลังจากเข้าบอสมานะครับให้เราปิด auto ultimate skill ไว้นะครับและเราก็โถม skill ไปก่อนนะครับในช่วงแรกนะครับแล้วเราสังเกต buff ใต้เลือดบอสเนี่ยจะมี buff ที่เป็นรูปโล่อยู่ buff หนึ่งนะครับอันนั้นคือ buff ลดเกราะนะครับของคริสหรือของราเชลนะครับในกรณีที่ทุกคนใส่คริสหรือราเชลมานะครับ วิธีการรีด damage จากบอสนะครับเห็นไหมครับหลังจากที่บอสใช้ skill วันนี้นะครับเป็นวงนอกใช่ไหมครับเราก็เข้ามาเป็นวงในนะครับเนี่ยจังหวะเนี้ยบอสเขาจะยิงนิ่งสักพักหนึ่งครับก็เราสามารถโถม ulti ได้ทั้งหมดเลยครับทั้งห้า skill หก skill เลยครับถ้าเรามี ulti ตอนนั้นนะครับให้เรากดทั้งหมดเลยนะครับ เป็นจังหวะที่รีด damage ได้มากที่สุดแล้วนะครับ แต่ในกรณีที่บอสใช้ skill แบบนี้นะครับวงในเป็นวงนอกนี้นะครับก็สามารถโถม damage ได้เหมือนกัน แต่ จังหวะที่โถม damage ไม่ได้เลยนะครับก็คือจังหวะที่บอสปล่อยดาบที่เป็นเส้นๆมานะครับจังหวะนั้นพยายามอย่ากด ulti เรากด ulti ไม่ครบแน่นอนครับจังหวะที่บอสกระโดดไปแบบเมื่อกี้เนี่ยคือการใช้ ulti ใหญ่เขาจะผลักเราใช่ไหมครับให้เรากด ulti รูดี้ครับเพื่อป้องกันนะครับขอให้ทุกตัวละครเลย ทุกตัวละครเราก็จะไม่ตายนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่กดเนี่ยใครที่ตัวบางๆแบบที่ผมเป็นอยู่ตอนนี้นะครับ ตายแน่นอนฮะ แล้วเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าบอสจะเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากบอสเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับสังเกตนะว่าผมปิด skill active ของรูดี้ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเพราะว่าผมจะกด skill โร่เองเนี่ยครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราปล่อย auto ให้รูดี้ buff skill โร่ไปเรื่อยๆเนี่ยครับ จะมีจังหวะหนึ่งครับที่บอสเรียกดาบออกมา ถ้าบอสเรียกดาบออกมาแล้วเรายังกด skill รูดี้ไม่ได้เนี่ยครับ skill โร่รูดี้เนี่ยตายแน่นอนครับ วิธีการหลบ skill วงกลมอันนี้เนี่ยให้ปรับมุมกล้องสูงๆไว้นะครับ ถ้าปรับมุมกล้องสูงเราจะมองวงได้ง่ายครับโอกาสเราตายจะน้อยมากนะครับ สังเกตนะว่าผมจะพยายามมองมุมกล้องที่สูงไว้นะครับเพื่อหาวง ว่าวงไหนใกล้จะเต็มหรือวงไหนสามารถยืนได้นะครับ skill นี้นะฮะ skill นี้เป็นการตีดาบของบอสนะครับจะมีดาบสามเล่มนะครับให้เราเลือกตีดาบที่เป็นรูปสนับสนุนนะครับ ในกรณีถ้าเราตีไม่แตกบอสจะระเบิดทั้ง map แล้วเราก็จะตายทั้งหมดนะครับแต่ถ้าหากเราตีแตกแล้วนะครับผมแนะนำให้ตีดาบอีกสองเล่มไปด้วยนะเพราะว่าจะเรียก ulti เชได้ไวขึ้นนะครับ หลังจากนั้นครับให้เรากด buff รูดี้ก่อนนะครับแล้วก็กด buff ulti รูดี้อีกหนึ่งครั้งครับเพื่อ safety ตัวเองนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครที่บางๆแล้วกดแค่ ulti รูดี้อย่างเดียวนะครับ หลังจากบอสเขาใช้ skill ผลักเมื่อกี้ผมบอกเลยครับตายแน่นอนครับ หลังจากนั้นครับบอสก็จะวน loop ไปเรื่อยๆครับเราก็ทำเหมือนเหมือนตอนแรกเลยหลบอุกกาบาตหลบ skill ดาบหลบไปเรื่อยๆครับ ก็ทำวนไปนะครับจนกว่าบอสจะตายนะครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน เรทแปดชั้นสิบห้าไม่ได้ยากอย่างที่คิดใช่ไหมครับ ถ้าทุกคนดูคลิปผมจบแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนต้องลงผ่านแน่นอนครับ วิธีการหลบ skill และวิธีการใช้ skill เนี่ยครับมันช่างง่ายซะเหลือเกินครับหากเราพลาดเราก็แค่ใช้คารินชุบเนี่ยครับแค่คารินไม่ตาย เราก็สามารถจบบอร์ดได้แล้วครับ หากเรา damage พอนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็ช่วยกด Like ครับ กดแชร์ครับ แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง OverLose ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ